สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้กลับมาพบกับคุณครูบุ๋มกับการเรียนในวันเสาร์ที่ 4 ธันวาคม 2564 นะคะ ถึงแม้วันนี้จะเป็นวันหยุดประจำสัปดาห์นะคะ แต่เรายังมีการเรียนและให้เวลาเรียนกันอยู่ค่ะเด็กๆ เด็กๆคะหยิบใบงานเสริมทักษะประจำหน่วยฤดูกาลน่ารู้นี้ขึ้นมานะคะ เดี๋ยวคุณครูบุ๋มจะพาเด็กๆไปเรียนรู้ว่าในใบงานมีอะไรบ้างนะคะ พร้อมหรือยัง ถ้าพร้อมแล้ว ไปเรียนรู้กันเลยค่ะ ค่ะเด็กๆหยิบใบงาน Paper Sheet ประจำหน่วยฤดูกาลน่ารู้นะคะ หยิบขึ้นมาเด็กๆสังเกตแถบด้านบนจะเป็นสีม่วงนะคะ ใบงานเสริมทักษะคำสั่งในหน้านี้บอกว่าเด็กๆดูภาพการทำฝนเทียมในฤดูร้อน ซึ่งเป็นการทำให้เกิดฝนตกได้ด้วยวิธีทางวิทยาศาสตร์นะคะ ซึ่งคิดค้นโดยในหลวงรัชกาลที่ 9 นั่นเองนะคะ เด็กๆช่วยระบายสีไอน้ำในอากาศที่ออกเสียงสระเอะ นะคะ และออกเสียงคำนั้นๆนะคะ ครูบุ๋มจะพาเด็กๆมาดูคำแรก ครูบุ๋มเจอแล้วค่ะ หอเอะเหอะนะคะ เอ ออะคือสระเอะใช่ไหมคะครูบุ๋มเจอคำนี้ครูบุ๋มก็ระบายสีนะคะ เด็กๆอาจจะวงกลมไว้ก่อนก็ได้ แล้วเดี๋ยวค่อยมาระบายสีนะคะ ในส่วนคำต่อๆไปเด็กๆลอง ค้นนะคะ แล้วก็ลองทำดูว่ามี คำไหนบ้างนะคะเด็กๆ ทีนี้มาดูหน้าต่อไป คำสั่งในหน้านี้นะคะบอกว่าเด็กๆดูภาพเพื่อนๆกำลังนับหมวกที่ขายอยู่ในร้านว่ามีกี่ใบนะคะ เขียนเรียงลำดับตัวเลข 81 ถึง 90 และเขียนเลขไทย 81 ถึง 90 นะคะ ลงในช่องสี่เหลี่ยมให้ถูกต้อง เราเคยฝึกทำแล้วในแบบฝึกหัดนะคะ ทีนี้เด็กๆก็ดูว่าหมวก มีตัวเลขไหนที่หายไปนะคะ เด็กๆก็ลองฝึกเขียนนะคะ นับเลข 81 ไปจนถึง 90 ค่ะ ด้านบนจะเป็นเลขไทย ด้านล่างเป็นเลขอาราบิกนะลูกนะ เปิดไปหน้าต่อไปค่ะ ในหน้านี้คำสั่งบอกว่าเด็กๆดูภาพแล้วสนทนานะคะกับคุณพ่อคุณแม่เกี่ยวกับฤดูฝนนะคะ เขียนคำศัพท์ ที่ขึ้นต้นด้วย dr fr และ pr นะคะให้ถูกต้อง เด็กๆมาดูภาพ ในภาพด้านบนนะคะจะมีคำว่า frog ที่แปลว่ากบนะคะ drink ที่แปลว่าดื่ม และ prawn ที่แปลว่ากุ้งนะคะ เด็กๆก็ไปเขียนเติมในช่องสี่เหลี่ยมนะคะ ข้อ 1 frog ข้อ 2 drink ข้อ 3 prawn นะคะ ค่ะ เปิดหน้าต่อไปนะคะ ในเรื่องฤดูหนาวนะคะคำสั่งบอกว่าเด็กๆดูภาพน้องมาลีและครอบครัว ไปเที่ยวพักผ่อนที่ภูเขาในช่วงฤดูหนาวนะคะ เด็กๆเลือกคำสระเอะเขียนลงในช่องว่างให้เป็นประโยคที่สมบูรณ์ค่ะ เด็กๆมาดูนะคะ ที่ด้านล่างจะมีคำทั้งหมด 5 คำ ปอเอะเปอะลอเอะเลอะยอเอะเยอะจอเอะเจอและกอเอะเกอะ นะคะ มีคำให้มา 5 คำ แต่ช่องว่างที่จะให้เด็กๆเติมมีแค่ 3 ที่เองนะคะ เด็กๆต้องสังเกตว่าแสดงว่ามีคำที่ถูกต้องอยู่เพียง 3 คำเท่านั้นครูบุ๋มจะอ่านให้เด็กๆฟังนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะเลือกคำขึ้นไปเติม น้องมาลีไปเที่ยวภูเขา เจอคนเยอะแยะ กำลังนั่งทานข้าว ดูเลอะเทอะไปหมด นะคะ มีคำว่า เจอ เจอ เจออยู่ตรงไหนคะ จอ เอเจอ เสียงจอ เอเจอ ก็อยู่ตรงนี้นะคะ เด็กๆก็เขียนลงไปนะคะ เด็กๆก็มากากบาทที่ด้านล่างว่าคำนี้เราใช้ไปแล้ว เยอะแยะ เยอะเสียงยอ ยอ เอเยอะ คือคำนี้นะคะ เด็กๆก็ กากบาทคำนี้แล้วก็เขียนลงไป กำลังนั่งทานข้าวดูเลอะเทอะไปหมด เลอะเสียงลอ ลอคือลอ ลิงนะคะก็คือคำนี้เด็กๆกากบาทแล้วเขียนคำว่าลอเอเลอะลงไปค่ะ ค่ะ เปิดไปที่ใบงานแผ่นต่อไปนะคะ เรื่องการดูแลตนเองในฤดูกาลต่างๆนะคะ คำสั่งบอกว่าเด็กๆดูภาพและโยงเส้นจับคู่สิ่งของที่เด็กในภาพต้องการนะคะ มาดู ภาพแรกฝนตก เด็กๆชายกำลังวิ่งจะหลบฝนนะคะ ทีนี้เด็กๆคิดว่าเด็กชายคนนี้ควรจะต้องใช้สิ่งของอะไร ที่เหมาะกับภาพ ฝนตกก็ต้อง เลือกเสื้อกันฝนใช่ไหมคะ เก่งมากค่ะ เด็กๆก็โยงมาที่เสื้อกันฝนนะคะ ภาพต่อไปค่ะ ลมพัด ลมพัดแบบนี้โอ้เด็กผู้หญิงกำลังยืนหนาวเลย เด็กๆคิดว่าเขาควรจะเลือกสิ่งของ อะไรคะ พัดรองเท้าบูทหรือว่าเสื้อกันหนาว ควรจะต้องสวม เสื้อกันหนาวใช่ไหมคะเด็กๆก็โยงมานะคะ ในส่วนภาพอีก2ภาพนะคะ คือแดดร้อนควรจะต้องใช้อะไรและ ฝนตก แบบนี้นะคะ น้ำเริ่มท่วมแล้วนะคะ เขาควรจะ ใช้สิ่งของอะไรนะคะ เด็กๆก็โยงมาเพราะว่าเหลืออีก2ภาพนะคะ เปิดใบงานแผ่นต่อไปนะคะ เด็กๆดูภาพแล้วสนทนาถึงการดูแลตนเองในฤดูกาลต่างๆ ฝึกเขียนคำศัพท์ที่ขึ้นต้นด้วย CL และ FL นะคะ และ PL ให้ถูกต้องพร้อมฝึกอ่านออกเสียง อ่านในภาพนะคะ ก็จะมีโรงเรียนอนุบาลแสนสุขใช่ไหม ทีนี้ในภาพก็จะมีคำศัพท์ที่ อยู่ด้วยนะคะเด็กๆมองไปก็เห็นเครื่องบินก็คือ plane เครื่องบินนะคะ P L A N E plane เครื่องบิน มองไปซิก็ยังมีที่โรงเรียนจะมีธงชาติใช่ไหมคะ flag ธงชาติ F L A G flag ธงชาติ และที่ตึกอาคารของโรงเรียนมีนาฬิกานะคะ clock C L O C K clock นาฬิกานะคะ เด็กๆก็ นำคำศัพท์ด้านบนมาเขียนให้ถูกต้องนะคะ เปิดไปหน้าต่อไป นะคะ ฝึกเขียนคำและฝึกอ่านคำ มีคำว่าจอเอะเจอนะคะ มีคำว่าเยอะแยะ นะคะ ยอเอะเยอะ ยอแอะแยะ เยอะแยะ มีคำว่าเทอะทะ ทอเอะเทอะ ทออะทะ เทอะทะนะคะ และมีคำว่าเลอะเทอะ ลอเอะเลอะ ทอเอะเทอะนะคะ ฝึกคัดมา และหน้าสุดท้าย เติมอักษรภาษาอังกฤษที่หายไป พร้อมฝึกอ่านและฝึกเขียนคำศัพท์นะคะ วันนี้เด็กๆได้คัด ตัว U พิมพ์ใหญ่และพิมพ์เล็กนะคะ คำศัพท์ที่ตัว U หายไปคือ U up ที่แปลว่าขึ้นนะคะ กับ U under ที่แปลว่าข้างใต้ค่ะ เด็กๆ เมื่อเติมคำศัพท์แล้วก็ระบายสีภาพให้คุณครูด้วยนะคะ เพื่อความสวยงามของใบงานของเด็กๆค่ะ เสร็จแล้วค่ะเด็กๆ เก็บอุปกรณ์ให้เรียบร้อยนะคะ คุณครูบุ๋มหวังว่าใบงานทุกๆใบที่เด็กๆได้ทำด้วยตนเอง ก็จะทำให้เด็กๆเกิดทักษะ นะคะ ที่ดีขึ้นและเด็กๆก็เกิดความเข้าใจ เพราะว่าเด็กๆเรียนในแบบฝึกหัดมาแล้วนะคะ ใบงานชุดนี้ paper sheet นี้จะเป็นใบงานที่ทบทวนในตลอดสัปดาห์ที่เราเรียนนะคะ ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ คุณครูบุ๋มมีวิดีโอให้เด็กๆได้ชมในช่วงท้ายคลิปนี้นะคะ และคุณครูบุ๋มก็ขอขอบคุณในความตั้งใจของเด็กๆทุกคนอย่าลืมทำแล้วส่งงานให้ครูบุ๋มดูนะคะ เสร็จแล้วก็ไปช่วยคุณพ่อคุณแม่นะคะ โดยการเป็นเด็กดีแล้วส่งภาพมาหาคุณครูนะคะสำหรับวันนี้ ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้าเพื่อนๆ วันนี้ฉันจะพาทุกคนเดินทางผจญภัยไปพบกับมรดกของแผ่นดิน จากในหลวงรัชกาลที่ 9 ปราชญ์แห่งแผ่นดิน ผู้มีดวงตาที่แสนวิเศษ มองเห็นปัญหาต่างๆอย่างลึกซึ้ง และมอบวิธีแก้ปัญหาเหล่านั้น ไว้ให้พวกเรา อยากรู้แล้วใช่ไหม ตามฉันมาเลย
แจ๊กแจ๊กแย่แล้วฝนตกหนักอย่างนี้น้ำท่วมแน่ๆเลย แจ๊ก ฉันรู้ว่าต้องทำยังไง แก้มลิง
แล้วไงอ่ะ
โครงการแก้มลิงของในหลวงรัชกาลที่ 9 ช่วยบริหารจัดการน้ำในฤดูน้ำหลากป้องกันปัญหาน้ำท่วมซ้ำซากในเขตใกล้ชายฝั่งทะเล แจ๊กแจ๊ก เวลาที่ฉันจะกินอาหารฉันจะเอามาเก็บไว้ที่แก้มก่อนแล้วค่อยๆเคี้ยวกลืนโครงการนี้ถึงชื่อว่าแก้มลิง แจ๊กแจ๊กวิธีการคือระบายน้ำจากแม่น้ำลำคลองที่ไหลลงทะเลไม่ทันไปเก็บในแก้มลิงหรือบ่อพักน้ำรอจนระดับน้ำทะเลลดลงแล้วค่อยระบายน้ำจากบ่อพักน้ำลงทะเลทำให้น้ำไม่ท่วม <laughs> ลิงอย่างฉันก็เป็นแรงบันดาลใจในการแก้ปัญหาน้ำท่วมได้นะเนี่ยเจ๊กเจ๊ก
เอ๊ะ กลิ่นอะไรตุตุ
น้ำเน่า
น้ำเน่า ต้องไปตามคุณกังหันน้ำชัยพัฒนามาช่วยแล้ว การจะเปลี่ยนน้ำเสียให้เป็นน้ำดีได้ก็คือ เราต้องเติมออกซิเจนหรือ O2 ลงไปในน้ำ เพราะออกซิเจนคืออากาศบริสุทธิ์ ถ้ามีออกซิเจนมากขึ้น น้ำเสียก็จะเปลี่ยนเป็นน้ำดีได้ โครงการกังหันน้ำชัยพัฒนาเป็นโครงการของในหลวงรัชกาลที่ 9 ช่วยบำบัดน้ำเน่าเสียตามแหล่งน้ำโดยใช้กังหันที่มีโครงเป็นรูปเหลี่ยมบนทุ่นลอย และมีซองตักวิทน้ำซึ่งเจาะเป็นรูพรุนใช้หลักการวิทน้ำขึ้นไปสาดกระจายให้เป็นฝอยในฟองอากาศทำให้ออกซิเจนในอากาศละลายเข้ามาในน้ำได้อย่างรวดเร็วทุกครั้งที่น้ำถูกตักขึ้นมา
อ๋อ เข้าใจแล้ว น้ำเสีย เพราะไม่มีออกซิเจน เปลี่ยนเป็นน้ำดี เพราะมีออกซิเจน
ที่นี่ไม่มีฝนตกมานานแล้ว
ดูสิ ไม่มีเมฆสักก้อน โอ้ย จะมาหิวน้ำลายไหลหยดแหมะบนหัวฉันอย่างนี้ก็ไม่ได้นะ
ฉันเปล่า
ฝน
ฝนจริงๆด้วยชัยโย
มาได้ยังไงอ่ะมาจากไหน
นั่นเครื่องบินโครงการฝนหลวงของในหลวงรัชกาลที่ 9 แน่ๆการสร้างฝนหลวงเป็นกระบวนการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศเพื่อให้เหมาะสมกับการเกิดเมฆฝนมี3ขั้นตอน ขั้นตอนแรกใช้สารเคมีที่ปลอดภัยกระตุ้นมวลอากาศให้เกิดความชื้นแล้วรวมตัวกันเป็นเมฆฝน ขั้นตอนที่2โปรยสารเคมีบนกลุ่มก้อนเมฆให้อ้วนขึ้นจนมีเม็ดน้ำขนาดใหญ่อยู่ข้างใน และขั้นตอนสุดท้ายใช้เครื่องบินบินเข้าไปในกลุ่มเมฆฝนให้ฝนตกลงในพื้นที่ที่เป็นเป้าหมาย
ฝนหลวงนี่สุดยอดไปเลย
ลองชิมดูสิ สด กรอบ หวาน
ทำไมบนดอยนี้ถึงปลูกผักผลไม้ได้หลายชนิดอย่างนี้ล่ะน่ากินทั้งนั้นเลย
50 กว่าปีที่แล้วในหลวงรัชกาลที่ 9 เสด็จมาบนดอย มีพระราชประสงค์ให้ชาวไทยภูเขาปลูกพืชที่เป็นประโยชน์และเกิดรายได้จึงทรงจัดตั้งโครงการพระบรมราชานุเคราะห์ชาวเขาแต่คนส่วนใหญ่เรียกกันว่า โครงการหลวง สนับสนุนให้ปลูกพืชเมืองหนาวเช่น พีช บ๊วย ท้อ สตรอเบอรี่ ต่อมาในหลวงทรงจัดตั้งสหกรณ์ชาวเขา และโรงงานหลวงอาหารสำเร็จรูป เพื่อรับซื้อผลผลิตจากชุมชนไปแปรรูป และออกขายในชื่อ ดอยคำ
อ๋อ ฉันเคยกิน ฉันเคยกิน น้ำมะเขือเทศอร่อยมาก กินแล้วแก้มแดง
ทุกวันนี้ดอยคำก็ยังเป็นธุรกิจเพื่อสังคม รับซื้อผลผลิตจากเกษตรกรในราคาที่เป็นธรรม
ในหลวงเสด็จไปทั่วประเทศไทย เพื่อช่วยให้คนไทยมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นจริงๆเลยนะ
เธอมาเที่ยวไกลอย่างนี้คิดถึงบ้านไหม บางทีฉันก็คิดถึงบ้านนะ
บ้านแม่วัวอยู่ไหนล่ะจ๊ะ
ฉันเป็นวัวมาจากเดนมาร์ก
ฮ่าแล้วพูดไทยได้ยังไงเนี่ย
ครอบครัวฉันมาอยู่ไทยนานแล้ว มาตั้งแต่สมัยคุณยาย 60 ปีก่อน ในหลวงรัชกาลที่ 9 เสด็จไปประเทศเดนมาร์ก ทรงสนใจกิจการการเลี้ยงโคนมของชาวเดนมาร์ก เห็นว่าอาชีพการเลี้ยงโคนมจะช่วยให้ชาวไทยมีอาหารที่มีคุณค่า เกษตรกรได้มีอาชีพที่มั่นคงและเป็นหลักแหล่ง ต่อมาจึงได้เปิดฟาร์มโคนมและศูนย์ฝึกอบรมการเลี้ยงโคนมไทยเดนมาร์กอย่างเป็นทางการที่มวกเหล็กนี่เอง ผลิตภัณฑ์นมของไทยเดนมาร์ก ผลิตจากน้ำนมจากแม่วัวพันธุ์ดี สนองพระราชดำริสู่การพัฒนาคุณภาพมาตรฐานนม เพื่อเด็กไทยสุขภาพดี
โครงการเดียวได้ประโยชน์ทั้งเรื่องอาชีพของผู้ใหญ่และสุขภาพของเด็ก เป็นอีกหนึ่งมรดกชิ้นสำคัญของในหลวงเลยนะเนี่ย ขอบคุณที่ผลิตนมให้ฉันกินนะแม่วัว บ๊ายบาย โครงการเหล่านี้เป็นเพียงส่วนเล็กๆที่ในหลวงรัชกาลที่ 9 ได้มอบเอาไว้ให้เป็นมรดกของพวกเราทุกคน ยังมีอีกมากมายนัก โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริแยกตามภาครวมทั้งสิ้น 4,741 โครงการ ประเภทโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ถ้าอยากรู้ข้อมูลเพิ่มเติมของมรดกของแผ่นดินที่ในหลวงรัชกาลที่ 9 ได้มอบเอาไว้ให้พวกเรา สามารถไปติดตามกันได้เลย ไว้โอกาสหน้า ฉันจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวด้วยกันอีก ไว้พบกันใหม่นะ สวัสดีจ้า